ตื่นกันได้แล้วออกไปตามฝัน ทุกความฝันเป็นจริงได้ทุกความฝันเป็นไปได้ คุณละพร้อมหรือยัง ปลุกฝัน เรามาปลุกฝัน เราคือ Expert มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่นี่คือรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันนะครับรายการ Edutainment Reality ที่จะทำทุกความฝันให้เป็นความจริงด้วยความรู้ที่มาคู่กับประสบการณ์ครับพบกับผมวรรณสิงห์ประเสริฐกุลพิธีกรนะครับมาคู่กันเช่นเคยกับคุณทวีธีระสุนทรวงศ์ The Expert Leader ของเรานะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนหน้าตาเดิมๆแต่วันนี้รายการของเราไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่านี้เป็นตอนพิเศษครับผม
ครับผม ครับ
นี่เป็นตอนสุดท้ายนะครับตอนส่งท้ายซีซั่นแรกของรายการกันแล้วนะครับวันนี้เราจะไม่มีคนต้นฝันคนใหม่ไม่มีภารกิจปลุกฝันภารกิจใหม่นะครับแต่เราจะมีการรวมความฝันครับเอาความฝันทั้ง สิบสอง ความฝันผ่าน สิบสอง คนต้นฝันนะฮะมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งพร้อมกับมีการอัปเดตครับว่าพวกเขาตามความฝันของเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะครับมี สิบสอง The Expert ตัวจริงเสียงจริงจากซีซั่นแรกของเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับทุกท่านนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะคุยกับ The Expert เราต้องคุยกับ The Expert Leader นะฮะเจ้านายของ The Expert ซะก่อนคุณทวีนี่เองนะครับผม
ครับผม <laughs> โอ
<laughs> คุณทวีครับหลังจากผ่านมา สิบสอง ความฝันนี้รับบทครูใหญ่จอมโหดเหี้ยมไร้เมตตาอารี
ครับ ครับ
ผู้เล่นบางครั้งก็ใจดีนะครับแล้วส่วนตัวเองรู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องมารับบทนี้ในรายการของเรา
ครับ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ดีใจนะครับยินดีมากนะครับก็วันนี้
ครับ
feedback มาค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องส่วนตัวก็ตามนะเพราะว่าก็มีคนเข้ามาทักทาย มีคนเข้ามาที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยค่อนข้างเยอะนะครับบางครั้งเองผมก็เจอกับตัวเองบางทีก็เราเดินไปก็จะมีคนเข้ามาถามเราว่าเออเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นอย่างไร
อืมครับ จริงๆเรียนเศรษฐศาสตร์มา
ฮะ
ได้รู้สึกลดช่องว่างระหว่างเศรษฐศาสตร์กับตัวเราเองขึ้นเยอะเลยเพราะว่าสิ่งที่เราคิดว่าแบบมันเป็นแค่สมการเป็นแค่ตัวเลขเนี่ยจริงๆมันมีผลกับชีวิตเราจริงๆถ้าเรารู้จักวิธีการใช้มันนะครับผมและหลายๆคนคิดว่านี่เป็นเรื่องสำหรับคนที่ต้องฉลาดต้องรวยเท่านั้นจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของคนทุกคนนะครับผมและเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆและแน่นอนครับว่าความฝันแต่ละความฝันที่เรานำเสนอไปทั้ง
อา ไกลตัว ใช่ ใช่ ครับ
สิบสอง ความฝันนะครับย่อมตอบโจทย์ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะคนทุกคนมีความฝันที่ต่างกันไปครับผมเดี๋ยวเราจะมีภาพรวมฝันนะครับให้ทุกท่านได้เห็นความฝันทั้ง สิบสอง ฝันอีกครั้งแล้วดูว่าฝันไหนบ้างที่ตรงกับตัวท่านครับ
ฝันตื่นเมื่อเราหลับ แต่ฝันจะหลับเมื่อเราตื่นไม่ได้
ตื่นกันได้แล้วออกไปตามฝัน
The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝัน รายการที่ปลุกทุกความฝันให้ตื่น ลุกขึ้นมาสร้างปรากฏการณ์ด้วยความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ The Expert คู่ประสบการณ์ของ The Experience
มาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่
สมมติขาดทุนมาแสนหนึ่งเนี่ยมันต้องคำนึงถึงรายได้ของพี่แล้วล่ะคือผมไม่อยากให้คู่บ่าวสาวที่แต่งงานไปแล้วเนี่ยจบไปมีภาระ
ลดค่าใช้จ่ายเพื่อที่ว่ามันจะได้การบริหารต้นทุนเราจะได้ดูเหมาะสม
มันไม่ได้เกิดจากบ้านหลังเล็กหรือว่าหลังใหญ่หรอกขอให้เรามีความสุขในบ้านหลังนั้นขนาดของบ้านไม่สำคัญ
เมื่อเราเกิดความคาดหวังมากเนี่ยถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเราก็จะรู้สึกกดดันแล้วมันจะเริ่มไม่สนุกกับสิ่งที่ทำ
ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรไปแล้วคุณอย่ากลับหันกลับมามองอย่าให้อดีตมากีดปัจจุบัน
จากประสบการณ์จริงของคนมีฝันที่พร้อมจะตื่นกล้าเผชิญและฟันฝ่า บางคนฝันเพื่อเติมเต็มให้ชีวิตบางคนฝันถึงสิ่งใหม่ในชีวิตบางคนฝันที่จะสร้างบางคนฝันที่จะสานขณะที่บางคนเพียงฝันที่จะสู้แต่ไม่ว่าฝันใดหากมัวแต่ฝันไม่ปลุกไม่ตื่นไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางสำเร็จ และนี่คือสิบสองความฝันผันสู่สิบสองความจริง เกิดเป็นปรากฏการณ์ ที่ถูกปลุกให้ตื่น ฝันปลายนวมของบัวขาวบัญชาเมฆรถสานฝันของคุณฝนถนนคนฝันของบอลที่อยากมีร้านออนไลน์ขายดีกระเป๋าวิเศษเที่ยวตามฝันฝันของน้องกิ๊กที่จะพาคุณแม่เที่ยวญี่ปุ่นฝันเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของนัตตี้ฝันอยากดูแล บ้านในฝันของกวางและแอปวิวาพาฝันของคู่รักต่างฐานะแอร์คอตร้านในฝันของออลลี่ฝันใหญ่กับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของอ้นอย่างฝันพัฒนาเพื่ออนาคต ฝันเพื่อลูกของนัทและนิ่มฝันปลดหนี้ของอูมและฝันบั้นปลายของส้ม ฝันไหนใกล้กับคุณฝันใดคุณเคยฝัน ปลุกฝันได้ด้วยการลงมือทำโดยมีความรู้คู่ประสบการณ์เคียงข้าง ไปกับคุณ
สิบสอง ปรากฏการณ์ปลุกฝันนะครับกับ สิบสอง คนต้นฝัน สิบสอง The Expert สิบสอง The Experience สิบสอง เรื่องจริง ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานครับเป็นข้อยืนยันว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดความพยายามและความตั้งใจของมนุษย์เราได้ครับ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับ The Expert ทุกท่านนะครับพร้อมประสบการณ์จริงในการลงพื้นที่ช่วยเหลือคนต้นฝันของเรากับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน